พี่น้องประชาชนดูมากเป็นลำดับนะครับต้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวระมัดระวังในการนำเสนอเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับพี่น้อง และที่สำคัญต้องรักษาสถานีให้สามารถเดินหน้าอธิบายความ การสื่อสารต่างๆนะครับอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะร่วมในการสร้างบรรยากาศให้เกิดขึ้น ภายในชาติ เมื่อคืนนี้ณัฐวุฒิก็เริ่มทำหน้าที่กันอย่างเป็นทางการ นะครับคืนนี้ก็จะทำหน้าที่กันต่อ นะครับก็พูดได้ง่ายว่าผมกับณัฐวุฒิก็ขนาบข่าว ท่านอาจารย์ธิดาคุณหมอเหวง นะครับและพวกเรากันอีกหลายๆคนก็ทำหน้าที่กันคุณวีระการมุสิกพงศ์ก็เสาร์อาทิตย์สมบัติบุญงามอนงค์ก็วันอาทิตย์ แต่ละและก็มีนักข่าวอาวุโส นะครับซึ่งวัน สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรายการ ที่จะมาได้วิเคราะห์ข่าวต่างๆในแง่ความเป็นสื่อมวลชนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย นะครับซึ่ง รายการต่างๆนะครับนอกจากเรื่อง ข่าวที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองแล้วข่าวในเชิงศิลปะในเชิงสร้างสรรค์นะครับในทุกมิตินั้นก็คงจะได้มาผสมท่ามกลางความหลากหลาย เพราะว่ามนุษย์ต้องอยู่ท่ามกลางความหลากหลายไม่มีใครสามารถอยู่กับด้านใดด้านหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความหลากหลายที่ว่านั้นเราจะสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นอย่างไร อย่างที่ผมได้เรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่าอำนาจการดูโทรทัศน์นั้นเป็นของพี่น้องอยู่ที่รีโมทว่าจะเลือกกดที่จะดูใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่ประชาชนจะได้เปิดดูโทรทัศน์หนึ่งช่องจากจำนวนสามร้อยกว่าช่อง หมายความว่าอยู่ในจานเนี่ยนะครับอยู่ในจานในกล่องนั้นเขาต้องเลือกช่องที่ดูแล้วมีความสุขและก็น่าติดตามและก็ให้ความสนใจ และก็เป็นภาระของผู้จัดและสถานีว่าจะได้ตรึงความรู้สึกอันนั้นได้อย่างไร เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่า บางเวลาเราต้องแข่งขันกับละครใครก็ดูละครก็ติดนะ แต่ว่าการฟังการสนทนาการจัดรายการนั้นแล้วก็เป็นประเด็นต่อเนื่องบ้างไม่ต่อเนื่องบ้างนะครับซึ่งมันก็เป็นความยากเหมือนกัน แต่ทั้งหมดนั้น นะครับไม่พ้นนะครับที่พวกเราจะต้องเดินเข้าไปให้ถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ที่ให้การเฝ้ารอในตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ฟังเสียงกันได้เห็นหน้ากันนะครับได้ซึมซับความคิดความรู้สึกซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเรามาทำหน้าที่กันแล้วนะครับเราก็จะได้อธิบายความ ข่าวสารแต่ละวันมุมมองในอนาคตว่าเราจะเดินหน้ากันไปอย่างไร ผมชื่อใช้ชื่อรายการว่ามองไกล บางเรื่องเนี่ยนะครับที่ต้องแวะกันตอนใกล้บ้างเนี่ยเพราะต้องการจะพาไปว่าวันข้างหน้าเนี่ย เราจะเดินกำลังไปเดินเข้าไปสู่อะไร เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในชาตินั้น เป็นเรื่องที่มีความยากแต่ว่าไม่ใช่จะไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งหมดนั้นต้องใช้บทเรียนทั้งในประเทศและต่างประเทศมาเป็นตัวเปรียบเทียบกัน ผมยกตัวอย่างเช่นว่า ในสมัยที่ประเทศไทย เรายังมีการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์ และ นะครับถ้ารัฐ ถ้ารัฐบาลยุคใดปราบปรามเข่นฆ่าประชาชน นิสิตนักศึกษาประชาชนก็จะหลบหนีเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ ยิ่งใช้ความรุนแรง ก็จะบีบให้เขาไปจับอาวุธร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ แต่ถามว่าทำไมคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองสาม จึงทำให้นะครับนักศึกษาและประชาชนออกจากป่า ที่เรียกว่าเข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทยกันนั้น ก็เอาใจเขาใส่เอาใจเข้าใจเรามาใส่กัน ยุติสงครามกลางเมืองได้ นั่นนะครับจับอาวุธฆ่ากัน ในแต่ละปีที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเนี่ยนะครับ มีการพระราชทานเพลิงศพ ทหารกันจำนวนหลายร้อย นะครับบางปีจะร่วมพันด้วยซ้ำ คนที่เป็นเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าวัยอายุยี่สิบเอ็ดปีไปเกณฑ์ทหารเนี่ย ได้กลับกันมาในจำนวนที่น้อยมากในช่วงขณะที่มีการต่อสู้ ผมเองอยู่เกิดอยู่ใน นะครับในพื้นที่ที่มีการสู้รบได้ยินเสียงปืนกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเรายังไม่เคยคิดเลยว่าเสียงปืนนี้จะสงบลงกันมาอย่างไร ท้ายที่สุดก็สงบลงมาได้ ซึ่งความตายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเดียว ความตายนะครับนิสิตนักศึกษาประชาชนที่เข้าป่า ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์นั้น ก็ตายเช่นเดียวกัน และเห็นกันอย่างได้ชัดว่าเมื่อสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยนะครับหลังจาก หกสิบหกทับสองสาม นั้น การไปขุดเอาศพ นะครับมิตรร่วมในการต่อสู้ของเขาเหล่านั้นมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ก็เห็นต่างกรรมต่างวาระกันมากมาย นั่นมันชี้ได้อย่างชัดเจนแล้วว่า ความตายทั้งเจ้าหน้าที่ ความตายทั้งในซีกของพรรคคอมมิวนิสต์เวลานั้นเนี่ยนะครับ ต่างฝ่ายต่างมีความสูญเสียทั้งที่เขาเหล่านั้นล้วนแต่เป็นคนไทย เหมือนกันทั้งสิ้น สงครามขนาดอย่างนั้นที่รบกันครบทั่วประเทศเนี่ยนะครับไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ความตายไม่เว้นแต่ละวัน ไม่มีใครคิดเลยว่า เสียงปืนนั้นจะถูกยุติและดับลงมาได้ แต่เมื่อจัดการความเป็นธรรม นะครับนำข้อเสนอที่จะสร้างความเป็นธรรม ให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชน ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับบวกกับความขัดแย้งของมหาอำนาจในซีกคอมมิวนิสต์ ก็บรรจบลง นะครับบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยเสียงปืนก็สงบ ความตายนะครับในแต่ละปี ที่สองฝ่ายนะครับต่างมีความสูญเสียทั้งที่เป็นคนชาติเดียวกันก็ยุติลงกันมา ถามว่าความขัดแย้งณปัจจุบันนั้นมันยังไม่ถึงการสงครามการต่อสู้ทางการทหารเหมือนกับกรณีพรรคคอมมิวนิสต์และกองทัพ ของรัฐบาล แต่เวลานี้เนี่ยนะครับความคิดเห็นที่มันแตกต่างนำไปสู่ความขัดแย้ง อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเอากันจริงๆเนี่ยนะครับ ผมเองไม่ได้ไปติดยึดว่าเอานี่เป็นคำสั่งแต่ว่าที่แก้ปัญหาได้จริงเนี่ยนะครับ ฟังกันมาทุกฉบับแต่ว่ามันอยู่จริงๆคืออยู่ในฉบับที่หกสิบสาม นั่นคือรากนั่นคือแก่น แต่ปัญหาว่า เวลาที่จะปฏิบัติกันนั้น หน่วยงานที่มีหน้าที่ตามประกาศนี้ ก็ต้องยึดคำสั่งครับ เพราะนี่ก็เป็นคำสั่งแต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ก็กลายมาระบบเดิมเพราะคำสั่งฉบับนี้คือเข้าใจรากของปัญหา ถ้าไม่สามารถเข้าใจถึงรากของปัญหาได้ ก็จะใช้ความรู้สึกในการอธิบาย เรามักจะพูดเสมอว่าการแก้ไขปัญหานั้นมันต้องแก้ไขกันที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ ถ้าต้นเหตุมันมีความยุติธรรมเสียแล้วปลายเหตุมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าต้นเหตุสร้างความอายุติธรรมกันเสียแล้ว ปลายเหตุไม่มีทางจะดีได้ ถ้าเริ่มต้นโดยการบิดเบี้ยวปลายทางไม่มีวันจะตรงขึ้นมาได้ หลักการนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าการสร้างหลักความยุติธรรมก็คือว่าเป็นความยุติธรรมตามยุคสมัยของการมีอำนาจ อันนี้จะมีปัญหา ความยุติธรรมก็จะไม่คงที่ ทั้งที่ความยุติธรรมต้องเป็นความจริงและคงที่ใครมาความยุติธรรมก็อยู่เหมือนเดิม บ้านเมืองก็เดินกันไปได้ นะครับนี่พอเปลี่ยนรัฐบาลที่ความยุติธรรมก็เป็นอีกอย่าง เปลี่ยนรัฐบาลที่ความยุติธรรมเป็นอีกอย่าง ถ้าเป็นอย่างนี้กันตลอดเนี่ยนะครับ และถามว่าความยุติธรรมคืออะไร ความยุติธรรมก็อธิบายตามความหมายว่าใครมีอำนาจเป็นผู้กำหนดความยุติธรรมเห็นไหม แต่ว่าในโลกความเป็นจริงนั้นถ้าเราได้สร้างและความจริงผมนึกว่านะครับคำสั่งประกาศที่หกสิบสามนั้นพอไปเข้าใจถึงแก่นแล้วเนี่ยนะครับ เข้าใจถึงแก่นอันนี้แล้วถ้าจับทางอันนี้ถูกเนี่ยนะครับ ไม่ คือเรื่องคำการสลายสีอะไรที่พูดนั่นนะอยู่ในแก่นนี้หมดเลย เพราะนะครับการสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกอย่างในกระบวนการยุติธรรม สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น จะไม่นำไปสู่ความขัดแย้งและความแตกแยกเห็นไหมครับ เข้าใจปัญหาครบถ้วนแล้ว แต่ในทางปฏิบัตินั้น ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะปฏิบัติ ตามลำพังก็ไม่ได้ แต่ต้องช่วยกัน ที่จะได้ร่วมสร้างนะครับให้มันบังเกิดถึงสิ่งเหล่านี้ และผมเชื่อว่าความสงบสุข นะครับความปรองดองความสมานฉันท์ ที่ต่างฝ่ายต่างปรารถนาให้เกิดขึ้นภายในชาตินั้น จะได้บังเกิดขึ้นมาอย่างแท้จริง เพราะผมพยายามอธิบายมาตั้งแต่ต้น ว่าสีนี่คือสิ่งสมมุติ ข้อเท็จจริงนั้นนะครับสีก็คือเปลือกภายนอก ใครจะใส่เสื้อสีอะไรก็ได้ แต่ภายในใจที่มันเป็นแก่นที่เกาะกินใจอยู่นั้น มันคือรากของปัญหาทั้งปวง ผมจะใส่เสื้อยีนนะครับเสื้อกั๊กสีดำนะครับ และยังไงต่อ ที่ผมพยายามอธิบายว่ามันไม่ได้อยู่ที่สีเสื้อ สีเสื้อมันเป็นเพียงแค่เปลือกนะครับ แต่แก่นของมัน คือหลักและรากเหง้าของปัญหา นั่นคือความอยุติธรรม สองมาตรฐานและความเหลื่อมล้ำ ฝ่ายนี้นะครับฝ่ายที่มีอำนาจเขาพูดชัดเจนจะแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำออกคำสั่งจะแก้ไขเรื่องกระบวนการยุติธรรมแสดงว่าเราได้เห็นปัญหาอย่างตรงกันแล้ว แต่ในทางปฏิบัติในระดับผู้ปฏิบัติการนั้นก็ต้องเข้าใจเช่นเดียวกัน เพราะรัฐก็แถลงในเป็นนโยบายแล้ว ประกาศออกเป็นคำสั่งแล้ว แต่พอในทางปฏิบัติ มันยังเข้าอีรอบเดิมกันอยู่เนี่ยนะครับปัญหาก็ไม่จบนะครับความปรองดองเนี่ยนะครับง่ายนิดเดียวนะครับไม่ต้องจับคนมานั่งกินข้าวหรอกครับ ไม่จับคนไม่ต้องมาใส่พูดง่ายๆว่าไม่ต้องพูดคำว่าสลายสี สลายความเหลื่อมล้ำเลยครับ สลายความอยุติธรรมเลยครับ สีหายไปเองครับ เพราะ ถ้าเราไปแก้ไขปัญหาที่เปลือก มันไม่มีวันจะสำเร็จขึ้นมาได้ถ้าแก่นมันไม่ได้รับการแก้ไข และผมพยายามนำเสนอสิ่งเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาถ้าใครมาขอความคิดแลกเปลี่ยนว่าจะแก้ไขกันอย่างไร ผมในฐานะประธานนปชเนี่ย และคณะก็อธิบายต่างกรรมต่างวาระทุกครั้ง ว่าปัญหามันไม่อยู่ที่สี ปัญหามันอยู่ที่แก่น ถ้าเราสามารถจับและแก้ไขปัญหากันเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ง่ายเลยครับ ปัญหาคือว่าเราจะเดินไปถึงจุดนั้นกันได้จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และอยู่ในประกาศที่หกสิบสามนั้น ก็ต้องร่วมในการปฏิรูปเช่นเดียวกัน ว่า จะใช้หลักการทำงานแบบประโคมโหมข่าว หวังผลเพียงแค่ช่วงระยะสั้น เป็นการปฏิบัติการเชิงจิตวิทยานะครับให้เกิดผลกับฝ่ายหนึ่งและเสียอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่จบครับ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ เห็นไหมครับก็โต้แย้งผสมนะครับเป็นขนมจีนน้ำยา ถามว่าจุดสตาร์ทมาจากไหนคดีมันอยู่ในสารระบบเนี่ย วันนี้นะครับที่ศาลอาญานะครับจำหน่ายคดีออกนี่ครับ ผมก็บอกทุกคนส่งปากส่งคำไม่ใช้กระบวนการ นะครับทางศาลยังมีช่องอยู่ นะครับความเห็นแย้งของอธิบดีศาลอาญานำมาใช้ในการอุทธรณ์ได้ ยังมีความหวังกันอยู่ เห็นไหมครับถ้าศาลระบบมันเดินกันไปได้ แม้ว่ามันจะไม่ตรงกับเราแต่กระบวนการมันมีช่องทางที่เราเดินกันไปอยู่ แต่ถ้าประโคมโหมข่าวเนี่ยนะครับสร้างกระคาบจนกระทั่งว่าปีห้าสามความจริงได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือทำให้การชุมนุมของประชาชน ความตายของประชาชนนะครับพูดได้ง่ายว่า จะถูกลาหน้าว่าเป็นพวกสมควรตายกันดี เราพยายามจะพูดเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ต้นและพูดบนความรู้สึกนะครับของทางทหารและประชาชน ที่ต้องการจะแสวงหาความจริงผมพูดมาต่างกรรมต่างวาระ และต้องพูดย้ำว่า ความตายที่เกิดขึ้นทั้งทหารและประชาชน ไม่ว่าชายชุดใดหญิงชุดใดที่ทำให้ตาย จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอาญา ว่ากันตามข้อเท็จจริงว่ากันตามกฎหมาย นะครับผิดว่าตามผิด ให้ยึดหลักกันความอย่างนี้ เพราะต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่สูญเสียซึ่งกันและกัน ครอบครัวทหารก็เจ็บปวดครอบครัวประชาชนก็เจ็บปวดทุกคนมีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกัน บรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับที่จะลงมาคลี่คลายกันได้ หลักการที่รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่พวกผมเองก็บอกว่าเยียวยาทุกฝ่าย ให้ทุกฝ่ายตั้งแต่การชุมนุมพันธมิตรก่อนหน้านี้ ให้ใช้หลักการเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ใช้หลักการเดียวกันเพราะเรา